ดีครับดีครับ
อันนี้จังหวะหมอลำนะ
นะครับเอาล่ะ15ท่านครับก้าวขึ้นมาด้านหน้า2ก้าวนะครับอย่าชิดด้านหลังเกินนะครับโอเคนะครับโอเคจ้า
ก้าวขึ้นมาก้าวขึ้นมา
ขอเสียงปรบมือให้กับ15ท่านผู้โชคดีจ้ะ เป็น feel ว่า15คนสุดท้ายการประกวดนางงาม
อ่า
เดี๋ยวต้องลุ้นว่าใครจะมงลงบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับออกจาก4
อ่า
5 6 7 8 9 10หมดเวลาครับ
คุณเคยเห็นอันนี้
คุณ แป๊บนึงคุณ
โค้ด
พวกคุณ
พวกคุณ
แป๊บนึงนะ
ฟังหน่อยเร็ว
ฉันให้คุณดมกล่องของคุณแล้วคุณปรึกษากันทำไม
อย่าเรียมอย่าเรียม
เหมือนกับว่าเพื่อนจะได้ดมกลิ่นของเราด้วยอย่างนี้เหรอโอเค
เอ๊ะนะไหนอย่าขี้โกงเหรอ
พูดอยู่วานิลานี่เขาเอามาทำไอติมน่าจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดเทียบกลิ่นแล้วอย่างนี้วานิลาดูไม่
เนาะเนาะใช่ไหมเนาะเนาะ
fruity ที่สุดนี้หรอ
เออนี่พี่เขาพยักหน้าเพื่อน
ผมเชื่อคุณ
ขอบคุณ
มาครับเชิญครับ
วานิลาก็ทำไอติม
โอเคนะครับ คนต่อไปครับ
นี่เลยจ้ะ
ยืนประจำกล่องครับซึ่งบอกเลยว่าในทีมหนึ่งคือไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนนี้นะครับ และถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแล้วผิดคุณต้องชดใช้ด้วยการหอมแก้มนะครับ
แป๊บนึงไม่ อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
ชดใช้ด้วยการหอมแก้มไปดูในซีรีส์ก็ได้
อ่า
ก็ไม่ใช่ไม่เคยทำถูกไหม
จริงจริงจริง
เอาก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่ไม่เคยทำกันเราก็ยังตื่นเต้นสิมาหมีอ่ะพร้อมนะครับ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาเปิดเอาก้นออกเลยนะครับ เอาก้นกล่องชูให้กับทุกคนดูนะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ1 2เปิดครับ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้โหผิดหมดเลย
ฮะ
นี่แน่
แล้วผมถูกเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
นี่แน่
นี่ผมถูก
อ๋ออันนี้สลับอันนี้
และทำไปได้3สี3 คะแนนจ้า
อ๋อ
ถูกไหม3ไหม โอเค mix berry อันนี้ส้มนะครับ
สามครับสามสาม
เห็นป้าบอกแล้ว
อันนี้ผิดแต่ว่าอันนี้ถูกไหม
เฮ้ยอันนี้ก็ผิด
อันนี้ก็ผิดเธอ
แปลว่าเราได้แค่สอง
อ้าว
เราได้แค่สอง
อ๋อมันคนละสีกันตัวที
โฟร์ทครับโฟร์ทครับตอนแรกมันถูกแล้วคุณทำให้มันผิดนะครับ คุณรู้สึกไงบ้างกับเรื่องตรงนี้ครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
พูดอย่าจี้เลย
รู้สึกไงครับ
รู้สึกผิดครับรู้สึกอายใจครับผมใช่ครับ
แล้วคุณจะชดใช้จิตใจพวกเรายังไงดีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องชดใช้ก็ได้ครับ
ยอดแซวเล่นๆน่าเจมีไนน์หนีดีกว่าพี่
เออเนาะเนาะ
แป๊บนึง
ออกน่ากลัว
มาหมี พี่พยายามแล้ว โอเคนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่น
และสรุปนะสรุปคะแนนใหม่นะได้ไปทีมที่1 2คะแน เย้ เชิญนะ
Mother.
ฉันชอบคนกลางพูดนะจ๊ะจังหวะที่กำลังจะเปิดกล่องนางบอกว่าอะไรชิบหายได้ แน่เลย
ไม่ชิบหายไม่ชิบหาย
นางพูดจ้ะ
ได้ได้ได้ผมว่าถูกผมว่าถูกมา
นางบอกจ้ะ แล้วนางกัดฟันตอนพูดด้วยจ้ะ
เออ
ชิบหายแล้วผิดที่กูนะนางพูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมเล่น
พร้อมนะครับ 1 2 3ครับ ชูเลยครับ
ผิดหมดเลยปะเนี่ยอ๋อถูกสองถูกไอ้ผิด
โอ้ my god
ถูกอันเดียว
ถูกหนึ่งอันถูกหนึ่งอัน
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อะไร
วานิลา
อันนี้วานิลานะครับอันนี้ส้มถูกนะครับได้ไป1คะแนน
อ่า
วานิลากินกับข้าวเหนียวได้นะครับเพิ่งรู้
โอ้ ตายแล้ว
มันเป็น feel แบบ
โอ้โห
happy เป็น feel
เพิ่มหวานเพิ่มความหวาน
ข้ามวัฒนธรรมไปเลย
อ่ะ
อ่า
ข้าวเหนียวกับวานิลาเชิญทีม2ลงเลยจ้ะทีม3ขึ้นมาจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งมากแล้ว
เห็นไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
ไดโนเสาร์อะไรนะ
Translucent ครับ
อย่าใช้ความรุนแรงกันครับแต่พี่ขอบคุณมาก
ครับ translucent
และเปลี่ยนไหมครับคุณ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่ได้ถามคุณค่ะถามเขาค่ะ
คุณมั่นใจไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
มั่นใจไหมมั่นใจไหมโอเคงั้นผมก็เชื่อในตัวพวกเขาเหมือนกันครับ
มั่นใจ เขามีความมั่นใจมากๆทุกคน
ถูก
ครับ
โดยเฉพาะคนกลางที่ตอบคำใบ้ที่3ว่าถูกแล้วแหละ
ถูกแล้วแหละ
เดี๋ยวจะดูว่าถูกหรือเปล่า
ถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกตลกนะ
โอเค จับกล่องจ้ะ
จับกล่อง
จับกล่อง
เราจะพลิกก้นขึ้นมาเลยนะครับแล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันตรงกับที่เจมีไนน์โฟร์ทเลือกไว้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ครับ
เฮ้ย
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 ไอ้บ้า
เดี๋ยวนะถูกหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหตบมือตบมือ
เฮ้ ย
เก่งมาก
บราโว
ถูกทุกข้อ5คะแน
โอ้โห
น
เก่งมากๆนี่แหละถูกต้องถูกต้อง
นี่แหละนี่แหละ Amazing Thailand
เฮ้ยเก่งมาก
เวอร์มากนะ
แป๊บนึงขอถามความเห็นเขาหน่อยเธอ
ทุลักทุเลเหมือนกันครับแต่ว่าทุลักทุเลดีครับผมชอบมาก
อะไรนะ ไม่ทุลักทุเล
จริงเหรอ
มันทุลักทุเลเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันไม่ฟังอะไรพวกเราเลยจริงพี่พูดแค่นี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าเขาไม่ได้เดี๋ยวเขามีอาการตื่นเต้นใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ใช่
รู้สึกไงบ้างครับที่เราทำให้ทีมที่1เสียคะแนนไปอย่างน่าเสียดายครับ
ครับก็รู้สึกละอายใจนิดนึงครับผม
หยอกเล่นนะหยอกเล่นหยอกเล่นให้อภัยไหมทุกคน
ครับครับผม
อยู่แล้วมันจะไปถือโทษโกรธอะไรกันเข้าใจไหมครับเอาล่ะและตอนนี้นะครับไม่ได้มาแค่เล่นเกมแน่นอนเพราะทั้งคู่มีเพลงมาฝากกันด้วยดิ พร้อมไหมจ๊ะทุกคน เจมีไนน์โฟร์ทพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมครับ
ถ้าเกิดพร้อมขนาดนั้นนะครับยกเวทีนี้ขอเสียงดังให้กับเจมีไนน์โฟร์ท
เฮ้ย